เอาละครับกับสวัสดีกันด้วยทุกคน ก็ในวันนี้นะครับคุณก็จะมาเล่น Doors กันนะครับ หรือมันก็คือ map map room นั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่ มันคือ map ประตูนะครับ โอเค ก็เข้าไปเลย เข้าไป โอเค ปิด มาแล้ว โอเค ไม่ต้องอะไร เออ ข้ามไปเลยขี้เกียจรออ๋อ โอเค โอเค เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย เก็บเงินซะ มันเพิ่ม มันเพิ่มไอ้ตรงก่อนประตูได้ ตรงนี้ โอเคปะโอเค เก็บมา ไป เปิด ไป อู้ นี่ ไปไปไปทำไมเป็นแบบนี้วะ โอเค ไป ประตูสองไป ประตูสามวู้ here it is what is this nothing สี่ อู้ทางยาวครับ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ซีกมา โยเจ็ดเฮ้ย ทำไมมันบั๊กแบบนี้วะ ทำไมมันชอบบัฟแบบนี้วะ บัฟ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่บัฟบบักบักนะ บักไม่ใช่บัฟโอ้ ประตูที่เก้าเฮ้ยต้องมาหา ต้องมาหานี่แก้วชะว่าแล้วต้องล็อกปังเปิด เอ้ย เจอไฟแช็กว่ะ โอเค ก็หากันเลย มันจะ จะแอบทำไมวะ กูไม่ต้องการแอบ โอเค โอเค มา มาปะ go no nothing ก็ยังไม่หา ยังหาไม่ได้เลย วิธีที่ผมชอบใช้เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้กุญแจหรือเอ้ยอย่าพึ่งสิ เปิดมาโอเค ไปเปิดกัน โอเคโอ้โอ้โอ้เข้าไปเข้าไป ลัชมา รุดมารุดมารุดมา โอเคมาแล้ว แมงมืดทิบแมงมืดมากเลย ไฟฉาย เอ้ยฉันไม่ต้องการเข้าแล้วออก เอาไฟฉายไฟฉาย ไม่ใช่ไฟฉายดิ นี่ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้ขึ้นมา อยู่ไหนวะ ไปต้องไปไหนต่อ เออนั่นไงปิด โอเคไปต่อเลย ไปที่ประตูสิบสอง บู what is this nothing nothing and then nothing สิบประตูที่สิบสาม มาเปิดตรงนี้ก่อนอย่างแรกเลย ไม่เห็นอะไร อู้กุญแจคุณแชร์ เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีอะไร เปิด อู้ ได้ได้เงินมา เปิดมา ว้าว go เออห้องสลับรูปครับแป๊บนึง ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมโอเคสลับรูปมา สลับรูปรูปอันนี้มันอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้ อึ๊บ และนี่ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็อยู่ตรง อันนี้ และอันนี้ก็ต้องอยู่ตรงอันนี้ โอเค เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือ ไปหาซีกได้ครับ มาหาซีกได้ครับแล้วก็จบไว้แค่นี้แหละ เกเปิดก่อน สิบหก โย เปิดมาเปิด ก็บอกให้เปิด โอ้มีอะไรโอ้คีย์บอร์ดรุ่นเก่าครับขอกดเล่นหน่อย เก็บตรงนี้ก่อน โอ้ยตรงนี้เปิดได้ อู้ผมเจออันนี้ด้วย อะไรเนี่ย อ๋อ pick lock ครับผมเจอ pick lock เฮ้ยเปิดดิ เปิด มันเพิ่งมาโผล่อะไรตอนนี้วะ เปิด ทำการขึ้นมาบน โอเคไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ย่องคานมาตรงนี้ โอเค โย โย แล้วทำไมเกมชอบค้างเนี่ย โอ้ไม่ใช่ทางนี้ โอเคไปทาง ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่อามันอยู่ตรงนู้นนะ เออ เออ เออนี่ไง เออนี่ไง เปิดมา อ๋อก็นึกว่าอันนี้ มันล็อกอยู่ โอเค เข้าไป ห้องนี้ผมชอบครับ ห้องแบบนี้ผมชอบ ผมจะได้เจอของ อันเนี้ย อันนี้จะเจอของ พวก พวกอันนี้แบบ พวก พวกแบบนี้ พวกแบบนี้คือ คือผมชอบครับ เพราะว่า เพราะว่าแบบ ผมชอบ เว้ย ทำไมเกม โอ้ เจอ เจอสี่อันละ เจอสี่อัน เนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นเนี้ยจะ จะเก็บพวกของอันนี้ไว้นะครับ พวกไฟแช็ก ไฟฉาย ล็อกพีค แล้วก็อัน อันเนี้ยไว้ แดม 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 เปิดมา ไม่ใช่มันหมดนะ ถ้าหมดนี่ เออ โอเค ต้องขึ้นไปข้างบน เอ้ย มันมองไม่เห็นเลย เข้าไป เออ นี่ไง เช็ดแดม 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 โอเค เกือบ เฮ้ย อันนี้ห้องนี้ไฟดับแล้วทำไมห้องนี้ไม่ไฟดับล่ะ ก็แสดงว่ารัช รัชโผล่มาห้องนี้เสร็จแล้ว แล้ว แล้วพอมาถึงตรงนี้มันก็หายไปเลยเหรอ โย่ ทำไมเกมมันชอบค้างแบบนี้เนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย อ๋อ เกมมันชอบบั๊กแบบนี้เลย โย่ ไม่เป็นไร ใช้ล็อก ใช้ lockpick ไปเลย ใช้ lockpick ไปเลยแล้วกัน เออ เฮ้ย มาเจอห้องอะไรอีกกันเนี่ย ไม่ใช่เฮ้ย ห้อง ห้องนี้มันเป็นยังไง ผมต้องหากุญแจ อีบ้าเอ้ย นั่นไงกุญแจอยู่ตรงนี้ เดม แล้วไงอยู่ตรงนั้น สรุปคือหมด เปิด โอเค no no ไม่มีเออไม่มีอะไร ไม่มี โย่ ทางยาวครับทางยาวครับแต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องเจอซีกหรอกครับ เพราะว่ามันยังไม่มีดวงตา ไม่ได้โม้ เปิดโอเค ห้องยี่สิบเก้า ฮ่า ต้องมาหากุญแจ ไม่ต้องหากุญแจแล้ว ไม่มีอะไรใช่ไหม ตรงนี้เหรอ เฮ้ยปิดตรงกลางไม่มี อู้จะหาของให้หมด เดี๋ยวมันก็เสียเวลาแบบนี้แหละ ใครเป็นประเภทแบบนี้บ้าง คือแบบคือแบบเจอเจอลิ้นชักอะไรก็ต้องเปิดอะ โอ้เจอเขียน อย่ามืด โอ้ no ทำไมทางโน้นนะทำไมทางโน้น นั่นไง โอ้ ถ้าถ้าของถ้าของล้มแบบง่ายๆแบบนี้ ผมคิดว่าซีกมันก็จะเริ่มมาแล้วแหละ โอ้ลิ้นชักอยู่ตรงนี้ เข้าไปเลย แล้วก็ไปตรงนู้น อย่ามืด please อย่ามืด อย่ามืด มันจะมืดอะไรมากขนาดวะเนี่ยเพิ่มแสง เพิ่มแสง เพิ่มแสงอีก ไป มองไม่เห็นอะไรสักอย่าง ต้องออกมา อ๋อ อยู่ตรงนั้นไง โอเค ไป มันจะมี ไอ้ ไอ้ตัวแบบนี้มันจะชื่อว่าอะไรนะ มันจะ มันเหมือนชื่อว่า Lightning อะไรเนี่ยแหละ สามห้า โอ้ นึกว่ารัชมา Here it is this is sick ว้าวเฮ้ย เฮ้ย โย่ Here it is โอ้ยเหี้ยตาเดียว โอ้ โย โอ้โอ้ทำไม ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ อยู่ตรงกลางดิ เดี๋ยวมันกำลังมองเย้าอยู่ มัน มันเหมือนหมูเลยฮะ <laughs> มันเหมือนหมูเลย เหมือนหมูในอีไมน์คราฟอ่ะ เออโห ใช่เลย เดินไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ได้หมู ไป ซิกมา เออ มาเลย มาเลย ไป โก้ ไอ้บ้า มึงติดทำไมวะ ไป โก้ บ้ามึงสีทำไมวะ นี่ไง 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 เดี๋ยววันนี้ผมจะทำบั๊กกันครับ บั๊กครับ ไม่ได้โม้ บั๊กครับ ไป ไป โก้ โก้ มัน moonwalk อยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวตก map bye ครับ แค่นี้แหละ โอเค ขอบคุณ โอ้โห มาที่นี่เลย โอเคครับ โอเคครับ สรุปคือไปได้ครับ ผมเพิ่งรู้ โอเค